ไปทางมาทางซ้าย ไปดูก็ได้ไหมนู้น ไปทางนี้ โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ Saen Fishing นะครับผมจะมาซ้ำใหม่ทำว่าใหม่เดิมมันไม่ใช่ใหม่เดิมนะทุกคนคือว่าขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งเป็นใหม่ที่ว่าผมได้ปลาไอ้สัก สี่ห้าตัวนะ ใหม่นี่ก็เมื่อวานนี้มีคนได้ไอ้สักไปนะทุกคนก็ว่าวันนี้ผมก็จะมาลองตกดูนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่าพอดีวันนี้ผมก็ไม่มีเหยื่อนะพอดีผมก็นัดกับน้องคนหนึ่งไว้ว่าจะมาตกด้วยกันแต่น้องเขายังไม่มานะครับก็ผมก็มาก่อนนะแต่ว่าเหยื่อผมก็มีแค่สองชิ้นแล้วก็ปลาทูชิ้นเล็กๆอีกหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็ตกหาเหยื่อผมตกหาเหยื่อบางๆมาก่อนนะครับเผื่อน้องก็มาเอาเหยื่อจากน้องจะมาตกปลาใหญ่นะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรกินหรือเปล่านะเราต้องไปตามลุ้นกันนะทุกคนเนาะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้ว subscribe ผมด้วยนะครับก็ขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะทุกคน โอเคครับเพื่อนๆครับขณะนี้ผมก็ตีคันแล้วทุกคน ตีคันเบ็ดมาแล้วสองคันอันนี้คันสั้นนะฮะคันเล็ก เอาไว้ตกปลาเล็กนะทุกคน นี่นะฮะ ก็มีกระเด้งเวลาปลาดึงก็จะมีเสียงนะ ตามนี้ ก็กล่าวว่าตกคันเล็ก ถ้ามีปลา มากินเอาปลาในนี้ทำเหยื่อ ไปทำเหยื่อคันใหญ่ทุกคน เห็นน้องที่เขานัดไว้เขาจะไม่มาทุกคน มาคนเดียว ก็เรียกว่า อาศัยว่าตกปลาเล็กแล้วก็ทำเหยื่อ จะได้พวก ปลาหางเหลืองพวกไอเห็ดโคนนะได้ทำเหยื่อตกอเบนได้ทุกคน นี่คันใหญ่นะครับ คันกากาคันเน่าๆทุกคน <laughs> เพ้นนะเพ้นคันนี้ก็สี่ฟุตนะทุกคน อ๋อเนี่ยคันเนี้ย ไว้ตี ตอนนี้ก็ตีเหยื่อปลาทูไว้นะปลาทูมีอยู่ชิ้นสองชิ้นนะทุกคน เราต้องมาลุ้นกันนะว่าจะมีปลาอะไร จะมีตัวอะไรจะมากินบ้างทุกคน ก็ก็มีลุ้นมีลุ้น โอ้เพื่อนๆครับพอว่าตีลงไปนี่แบบเป็นชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่ตอดสักแอะ เงียบฉี่เลยโอ้ตายเถอะ วันนี้จะได้ปลากลับบ้านไหมเนี่ย ปลาไม่ค่อยกินนะมีแต่ไอ้แป้นข้าวครับไอ้แป้นเยอะมากเลย อืม ยังไม่เจอปลาเกมเลยฮะปลาที่ต้องการปลาปลาที่ตามหาอยู่ไม่ไม่ได้เลยฮะ แต่ว่าได้ยินเสียงกระดิ่งไหม อืมมีปลาเล็กตอดอยู่นะฮะปลาเล็กๆตอดอยู่แต่มันไม่กินเบ็ดนะครับ ก็ไปทุกคนครับไปดูกันต่อนะครับ พอดีน้องเขากำลังมาทุกคนอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีปลาตอดอยู่นะ อืมไม่อยู่ฮะ เอาอยู่ เอาแล้วทุกคน <laughs> เจอหางเรื่องมา เฮ้ยทุกคนนี่เหยื่อปิ่นเหยื่อปิ่นครับเหยื่อปิ่นครับโอ้เหมาะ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  ผมเกี่ยวเบ็ดเลยทุกคนเนาะ โอ้สุดยอดไปเลยครับ ได้เหยื่อปิ่นมาตัวนึงทุกคนโอ้โหเหมาะเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปเอา คันใหญ่ก่อน ก็ โอเคนะเพื่อนๆนะถือว่า ได้เหยื่อมาตัวหนึ่งเหยื่อเป็นนะเพราะว่าไอ้ไอ้หางเรื่องเนาะ ตีเหยื่อเป็นก็ได้ทุกคนเผื่อพวกไอ้สาก ไม้นี่มีปลาอินทรีด้วยนะครับถ้ามันเข้ามันน่าจะกินอยู่ ต้องไปลุ้นกัน ก็ เหมือนเดิมนะทุกคนผมก็ คันนี้ก็ตี ตีไปต่อนะ ตกปลาเล็ก โอเค โอเคครับทุกคน ผมก็ตี คันใหญ่ก็ตีเหยื่อเป็นนะ คันใหญ่ผมก็ตีเหยื่อเป็นไปนะทุกคนเนาะแล้วก็ไอ้คันเล็กก็ตี ปลาทู โอ้โห <laughs> แต้มที่สองครับพี่น้อง มาว่ะหางเรื่องกำลังใสงามๆทุกคน โอ้โห ถือว่าวันนี้ก็ คงไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าทุกคนเนาะมีปลากลับบ้านนะทุกคนหางเรื่อง ว้าว นี่ครับ โอ้ มันกินไปแล้วไม่โดนเบ็ด โอ้ยไม่กินนะมากินนะทุกคนมากินนะ
น้ำมันตรง
น้ำเชี่ยว เชี่ยวเป็นไหลลง
น้ำกำลังขยับพี่แสน สองคันเหมือนกันผม
ฮะ
อ่าเอามาสองคันอะไรไม่ได้เอาเหยื่ออะไร
มีมันหูเรือหน่อยมั้ย
อ๋อเนี่ย
แล้วคันใหญ่ก็ตีนี่ไว้ ทางเหลืองอ่ะ เป็น
อ๋อ
โอ้ใส่งานจริงๆตัวเนี้ย เหตุโคนครับ โอ้โห เกี่ยวเหยื่อเป็นเหมาะนะเนี่ย
เหมาะเลยแบบ
กระเบนชอบเนี่ย
ชอบ
ต่อเบนเนี่ยกระเบนชอบ
อ้าวไอ้สัตว์อยู่เลย
เอาป๋าอยู่เหรอ
ไม่รู้
เอา
ไม่ดึงเลย
เดี๋ยว ตายคาเบ็ดแล้ว
ไม่ดูไม่อยู่ไม่อยู่ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหม โอ้โหเห็ดโคนตัวเบ้งเลย อ้าวกลืนต่างหากชิบหาย ตัดนะตัดนิดนึง
ตัดเลย
ถ้าดึงมาเนี่ยมันเจ็บตายแน่ๆ
ไอ้ห่าติดสิกุลติดลูกสิกุลมาอีก
พี่กุล <laughs> พี่กุลกินเบ็ดเบอร์อะไรวะเนี่ย
โอ้สามมาดิ
โอ้ลูกซี่กุล กินเบ็ดใหญ่ด้วย
อืม
ปะโถไป
สาม
อ่ะ โอ้โอ้สามเล็กกว่าพี่เยอะพี่เบอร์สิบแปด
สาม ครับ
อ่ะเกี่ยวเข้าไปสอง ใจเบนสิบสิบโลเลย
อัดหน้าไหม้เลยนะ
เกี่ยวขึ้นดิง่ายกว่า ขึ้นไปทางนี้
อืม
อืมกว่าจะเข้าได้
กูกลัวไอ้ซากลอกก่อนเนี่ยดิ
กระเบนชอบโคนเนี่ย ไปตีไป เจอของหนัก
โอ้โห เรียบร้อยกระเด็นไปนู่น
ส่งใส่เหยื่ออร่อยจัด <laughs> ลงปุ๊บกินปั๊บเลย โอ้ยฝาระเบิดแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่อยู่อยู่ โอ้ย กันไป
มันต้องจับหลบและหลบแล้วนั่ง
<laughs>
เออนั่งดีๆ
ไม่ใช่พี่กระเบน
กระเบน
ไอ้ซาก
สากเหรอ ใส่สากก็ใส่
ใช้ห้าเลยใช้เนี่ย
วันนั้นลากผมลั่นอย่างเงี้ยผมเอาไม่ทันไปนอนอย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งมาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยฟันคูไปจนถึงน้ำเลยเอา
โอ้เล่นหลังไม่ได้ด้วย
ระวังหิน
เกี่ยว
ถ้าเป็นสากก็น่าจะมีลุ้นอยู่ถ้ากระเบนจะบอกเลยว่ายาก
ไอ้ชาไอ้ชา
นะ
อย่าใส่ไปอย่าใส่ไปเดี๋ยวมันวิ่งออก มันวิ่งออก อืม
วันนั้นน่ะเหมือนที่ที่ทำเนี่ยสายไฟก็ไปสะบัดสาย
สายใหญ่อยู่
ก็ลงไป
เยี่ยมอยู่
จะหอบ
เอาละได้ช็อตมัน
อืมแก้ว มา
อยู่ไหม
ขึ้นมา ขึ้นมาอย่าเข้าหิน หิน
ดูดูแนวเห็นด้วย ไปทางขวาไปทางขวา มีตะขอไหม
เอาละ พี่เอาคันนี้ออกหน่อยด้วยเดี๋ยวมันงับขาด
โอ้ย ไปจับคันนู้นนะ
อันนี้ อันนี้ต้องไซส์นี้
ไปตรงนู้นก็ได้หมู
เดี๋ยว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 
ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น ระวังลื่นเด้อ
ระวังขานะ
โอ้ยห้าโลเนี่ยยังตาม
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ถึงถึงที่ห้าโล
ไม่ถึง ถึงไหม
ถึง
ไปทางไปทางซ้าย
พี่เสือ เดี๋ยวเราไปเอา
ไปตรงก็ได้ไหมทางนู้น ไปทางนี้ไปทางนู้น ระวังลื่นเลยหมู โอ้ย ฝาระเบิด ระวังรองเท้าไม่ใส่ด้วยหมูลื่นนะ
ลอกเสียงดังดีเกิน
โอเค
เสียงให้ไม่มี
มาขึ้นไปโอ
ห้าโลได้ตัวเนี้ย
้ปลาเข้าเรารอ
ห้าโลได้
โอ้ได้อยู่ใส่อ้วนที่บ้า
ห้าโล
ถ่ายรูปถ่ายรูปไหม โทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาเร็ว
ขี
เดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวไม่ได้แล็ก
พี่ยืมขีมาด้วย
พิมพ์
มีไหม
ของเราจะเล็กไปไหม พิมพ์
ได้เอาได้
มาเอามาเล็กก็เล็กนะ ห้าโลได้ตัวนี้
เล็กก็เล็กตัวอย่างนี้ไป
เล็กห้ามเล่น
อ่ะให้พี่เขาค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะเล็กน่ะ
โอ้ยเต็มปาก
เยี่ยมเลย
เป็นปาก
เต็มปากกันนะ
เต็มปาก
ฟ้าระเบิดนะ
นู่นตอดใหญ่เลยครับนั่นน่ะแม่งไม่ออกสักที
พี่ไปไหม โอเค อืมเต็มปากเนี่ยพี่แสนอย่าเพิ่งจับนะ
เออ
เสี่ยวมือเว้ย ตัดเลย
ตัดเลยนะผูกผูกผูกใหม่
ปนเลย
โอ้ตัดเลยก็ได้ผมมีหลีดใหม่อยู่
พี่ผูกใหม่ เออ
นี่ตัดนี่ก็ได้ตัดบนนี้เลยก็ได้
ตัดตรงเชือกกันเหรอตรงเอ็นนั่นเหรอ
ไม่ตัดตัดตัดบนนี้เลยอ่าเพราะว่าผมเข้าชุดใหม่มา
ไป
นี่แหละปลามันจะเข้าช่วงน้ำขึ้นอย่างนี้
เอามีดไหมตัดได้ไหม
ได้ไอ้นี่มันปักนกแก้วตัดได้อยู่
ได้เลย
โอเคโหงาม
รู้เรื่อง
หาผ้าไอ้
เอาถือ
เชือกมา
ไอ้แล้ว
นี่
ถือ
จับไว้หาเชือกก่อน
แลกหยิบผ้าแลกหยิบผ้ามา
นี่แหละมันต้องโดนอย่างนี้แหละ
นี่คันชมพูล่ะ
ดูซ้ายดิโอ้โห
เชือกไม่มี
ห้าโลพี่
ฮัลโหลเออได้อยู่อ้วนที่พายตัวเนี่ยโอ้
ห้า
เนี่ยนอนนี่ก็ได้มั้ยเชือก
โห นอนนอนนอน
ได้ได้
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ห้าโลได้
หาเชือกเขาตรงนี้ เข้าอ่าว
เรา เมื่อกี้หนูวิ่งย้อนสายด้วยนะมั้ง ไม่ได้ไม่ได้สาวให้ตึงอะ เลยไม่รู้
นั่งดีๆ
เราสาวแค่พอไอ้นี่ได้ เออโอละมั้งเราเนี่ย จาน เฮ้ยเฮ้ยพี่
โอ้ย ชิบหายแล้ว
ไม่ทันแล้ว โดนไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
อะไรวะ ไอ้ขาดคันงงเลยเมื่อกี้
ไอ้ยี่ห้าคือมาตั้งใครยังไม่เสร็จเลย ตั้งคันยังไม่เสร็จเลย โอ้โหยึดแค่สองท่อน
ขาด
ไอ้เหี้ย
ขาดไม่เหลือหรอก
ไม่เอาไม่
โอ้ตั้งคันยังไม่เสร็จเลย
เออกำลังวางอยู่
ไอ้บ้าเอ้ย
อยากมาตรงนี้ตรงนี้
เอาไหม เจ็ดโด นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทิ้งเลย
ลากไปเลยหนู
เฮ้ยพี่ไปแล้ว โดน
มันจะไปเล็กชิบหาย เล็กจัด
ไม่เข้าเลยคือผิดตอน
มาแล้วครับ
ใครจะเล่นนะจะใส่
มามาพี่
โอ้โห ชิบหาย
เออได้อยู่
ไอ้โย
ได้อยู่ได้อยู่ ตัวอันไหน
เอ้าขาด
โอ้ย
ระวังระวังพี่
ระวังระวัง
หลุด เออ
สัตว์ดึงคามือ
ตัวไหนเดียวก็กินจะตัวใหญ่ตัวเล็กก็เอาก่อน
ดึงคามือเลย
เอาหมดแล้ว
อืม
ถึงเวลาตกปลาเล็ก เดี๋ยวหาเรื่องหาเรื่องลิงก่อน ดูนางแหก ดูนางแหกขาด้วย โคตรยิ่งใหญ่ ท่านางโคตรชิวอ่ะ โอ้เก่าหามด้วยอ๋อเป็นไงโอ้ จับหามโชว์ด้วยเป็นไง แรงมันดีจัด สลิด อืม เหยื่อหมด ไปกลับบ้านดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ผมก็ขอลาตัวกลับบ้านกันนะฮะ ก็ <laughs> ปลาก็กินนะ เนี่ยฮะไอ้สัก ตัวขนาดนี้ ก็ได้ตัวอยู่นะ เอาได้หนึ่งมืออยู่นะ แต่ปลาใหญ่เอาเข้าครับแต่ไปกินของเพื่อนอีกคนนึง อืม เข้ามาปุ๊บได้ปั๊บเลย โอเคไปแล้วครับ